คำว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายคำนี้มันใช้ได้จริงๆนะครับสำหรับคนที่เป็นลูกหนี้ แล้วจะต้องเป็นหนี้ที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยมันใช้ได้ยังไงผมจะไล่ step ให้ฟังนะฮะอันนี้ใช้ในกรณีของคนที่เขาหมดเนื้อหมดตัวแล้วไม่ไหวแล้วไม่มีเงินจะชำระหนี้แล้วนี่ยุคนี้มีเยอะมากนะครับแต่ต้องเป็นหนี้ ที่อยู่ในระบบนะหนี้ที่ถูกต้องตามกฎหมาย เช่นหนี้บัตรเครดิต หนี้เงินกู้กู้แบงก์กู้ธนาคารหรือกู้ใครก็ตามแต่แต่ว่ามีสัญญาที่เขาจะฟ้องร้องเราได้นะครับคือ step มันก็คือพอเราเป็นหนี้ปุ๊บเนี่ยเราไม่มีเงินใช่ไหมไม่มีเงินเราก็นิ่งไว้ พอนิ่งก็ก็ถือว่าเราไม่มี ด้านชาไม่หนีไม่จ่ายตาม step ก็คือเขาก็จะ ส่งหนังสือทวงถามมานะเขาเรียกว่า notice นะครับ ทวงเราครั้งที่หนึ่งบอกให้เอาไปชำระเงินด้วยภายในสิบห้าวันสามสิบวันก็แล้วแต่ ฉบับแรกส่งมาเราก็ไปวางไว้บนหลังตู้เย็นยังไม่อ่านแล้วก็ไม่จ่ายด้วย ฉบับที่สองส่งมาอีกทวงแบบนี้สักสามสี่ฉบับหรือบางทีก็สองฉบับ เราก็ยังเฉยอยู่เพราะเราไม่มีเงินไปจ่ายเขา step ต่อไปก็คือเขาไปฟ้องศาล เราก็ยังไม่มีอีกนะก็ยังไม่หนีไม่จ่ายเหมือนเดิมอีก ฟ้องศาลคำสั่งศาลเห็นมาตราแบบแผ่นดินน่ากลัวมาเลย ก็นิ่งๆไว้เพราะว่าเราไม่มีไม่หนีไม่จ่าย พอส่งมาปุ๊บเขาก็ให้ท่านนัดวันไปไกลเกลี่ยท่านไม่ไปอีกเพราะว่าท่านไม่มี เสร็จแล้วก็นัดวันให้ท่านยื่นคำให้การหรือบางทีศาลก็พิพากษาไปเลยผ่านไปหลายเดือนหรือเป็นปีสุดท้ายมีคำพิพากษาส่งมาที่บ้านของท่าน ว่าให้ท่านไปชำระเงินชัดนี้ชำระหนี้บัตรเครดิตหนี้ธนาคารหนี้ของนางกนางขอที่ท่านไปกู้มาและเขามีสัญญาฟ้องท่านได้ ท่านก็ยังไม่จ่ายอีกมีคำพิพากษาแล้วนะครับ step ต่อไปก็คือเขาจะมาสืบทรัพย์สินของท่าน ว่าท่านเนี่ยมีชื่อถือครองอะไรบ้าง เช่นท่านเป็นเจ้าของรถเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของที่ดินมีทรัพย์สินอะไรต่างๆ เพื่อที่จะถ้าท่านมีนะเขาจะได้ไปออกหมายบังคับให้ศาลเนี่ยออกหมายบังคับเพื่อให้เจ้าพนักงานเข้าไปยึดอายัดทรัพย์เหล่านั้นแหละไม่ว่าจะเป็นอะไรของท่านเนี่ยออกไปขายทอดตลาดเป็นบ้านเป็นที่ดินเป็นรถอะไรก็ตามแต่ออกไปขายเพื่อเอาเงินมาใช้หนี้แต่ถ้าท่านไม่มีอะไรเลย เงินไม่มีไปใช้หนี้ตามคำพิพากษา บ้านไม่มีรถไม่มีไม่มีอะไรหมดเลย เขาก็ทำอะไรไม่ได้ บางคนถามว่าติดคุกหรือเปล่าหลายคนเป็นห่วงกลัวมากเป็นหนี้เขาแล้วจะกลัวจะติดคุก ท่านต้องแยกให้ออกนะครับว่าหนี้พวกเนี้ย สัญญากู้ยืมทำธุรกรรมต่างๆมันเป็นหนี้ทางแพ่ง มันไม่ใช่เรื่องทางอาญาที่ท่านไปฆ่าคนตายไปยิงเขาหรือไปทำอะไรมาที่มันมีโทษทางอาญาที่ต้องติดคุกเพราะฉะนั้นเรื่องคุกเรื่องอะไรเนี่ยไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีไม่หนีไม่จ่ายแล้วเขาบังคับกับทรัพย์สินอะไรเราไม่ได้ ปล่อยเวลาล่วงเลยไปจนครบสิบปีหลังจากศาลพิพากษาแล้วนะครับ ท่านก็จะหลุดพ้นจากทุกอย่าง หนี้เหล่านี้ก็จะเรียกว่าหนี้เน่าหรือหนี้ศูนย์คือหนี้ที่บังคับเอากับลูกหนี้ไม่ได้เลยเพราะลูกหนี้ไม่มีอะไรเลย สิบปีท่านก็จะหลุดพ้น แต่ต้องระวังนะครับถ้าว่ายอดหนี้ของท่านรวมๆกันแล้วเกินล้านเนี่ยอันนี้อันตรายเพราะท่านอาจจะถูกรวมๆกันฟ้องให้เป็นคนล้มละลายได้ล้มละลายปุ๊บมันก็เสียสิทธิ์หลาย